Codashop 11.11 แจกหนักจัดเต็มไปเลยลุ้นรับรางวัลใหญ่ iPhone 13 Pro Max และของรางวัลอีกมากมาย เพียงแค่เติมเกมหรือช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ของ Codashop ครบทุกๆ 100 บาท ได้รับ 1 สิทธิ์ เฉพาะวันที่ 11-20 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากับ skin Divine Sword Irelia
Minions have spawned.
นั่งดาบมาเลย มาเจอกับการเลน เฮ้ย แต่การเลนอยู่ mid lane ได้ไงเนี่ย
Middle turret is under attack.
เอาทำอะไรกันนะ
Executed.
ประชดชีวิตละหนึ่ง ไม่เห็นมีใครมาเลนนี้เลย ทำไมไปอยู่เลนนู้นกันหมดเลยอะ
First blood.
มันก็ฟาร์มสบายดีแต่มันไม่ตื่นเต้นหรือต้องไปด้วย
Ally slain.
เราไปดูดเวลกันคืออะไรอะ ผม มาด้วยผมมา
Middle turret is under attack.
ด้วย <laughs> หยุด
Ally slain.
เฮ้ย หยุดดี
You have slain an enemy. Enemy slain.
อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อะไรอะโคตรโยน เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อน เอาแต่ละคนมันแปลกๆมาก ทีมเราก็แปลก ทีมเขาก็แปลก นี่ทีโอเลย ทีโอ mid lane อย่างมั่วครับ มันไม่ใช่ bot นะเนี่ย มันเป็นคนที่แบบประชดชีวิตอะไอเนี้ย
Bottom turret is under attack. Enemy slain.
เอาไม่ได้อะเดี๋ยวแฟดตาย
You have slain an enemy.
คราวนี้4 คนแล้ว <laughs> เราไปฟาร์มเลนก่อน
Bottom turret is under attack.
หิวหิวหิว minion minion เอาด้วย เอาด้วย
Middle turret is under attack.
มากันใหญ่ การเลนนี่ไปก่อนเลย
You are on a killing spree.
มากันอย่างเยอะ นี่
Enemy slain.
จับ อุ้ย จับไม่โดน
Rampage.
เฮ้ย ช่วยด้วย เอ้ย <laughs> จุกมินเนี่ยน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเหี่ยว เฮ้ย
You are unstoppable.
ไอ้นี่ยืนตีนิ่งๆ อ้าว
Double kill. You're dominating.
เดี๋ยว ultimate 10 วิไม่ต้องก็ได้เนี่ยนี่ ตาย ตายดิอุ้ย
You're godlike. Double kill.
Double kill
You're legendary.
80เข้าไปแล้วอ่ะ
Bottom turret is under attack.
เฮ้ย รอดัก red buff นี้ต้องเป็นของฉัน
You're legendary. Bottom turret is under attack.
ไปต่อไปต่อ ทำไมไอ้สองคนนี้มันยืนตีนิ่งจังอะ เอานี่ก่อนใกล้ๆอ่ะ
Ally slain. Middle turret is under attack.
จ้า เอ๋ แฟด ตายคู่เลยอ่ะ
Ally slain.
หรือเพื่อนหัดเล่นหรือยังไง แต่ยาโอไม่ใช่ ไอเนี่ยประชดชีวิต
Legendary.
อ๋อมีอีวี่ด้วยหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย
Ally slain. Shut down.
ทันปะทันปะแอบอยู่ในสักพุ่มหนึ่งในเนี้ย มีไหมนี่
You're legendary.
<laughs> อ่ะเราก็จะกลับไปมิดใหม่ เฮ้ย เอ้า เป็นแค่ตีธรรมดา <laughs> ไปไหน
You're legendary.
ไว้ แล้วตีธรรมดาก็ตายแล้วเนี่ยรักอ่ะ13คิวเข้าไปเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับ
You're legendary. Double kill.
นี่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 
You're legendary. Enemy slain. Ally slain.
อ้าว เอชอี เอาเบี้ยวเบี้ยว
Enemy slain.
เอ้ามันขาดนิดนึง ให้เพื่อนเพื่อน หนีไหมหนี
You're legendary.
ได้หมดได้หมด
Double kill. You're legendary. Triple kill.
อะไรอ่ะเอาติใส่ตัวเอง
You're legendary. First turret destroyed.
ข้างนู้ นยาโอแบกข้างนี้เรา
Ally slain.
เอ้ยดูสเต็ปเขาไม่ธรรมดา
Ally slain.
เอ้ย รักเอาไปกินอีกแล้ว ยังครับผมยังไม่ตาย 18-0 ไปเรื่อยๆ อ้าว มันควรที่จะแบบไปแยกฟาร์มกันหน่อยนะ ไม่ใช่มาออนเลนนี้ บันเทิงมาก เอ้า โดนจับแกะ หืม ตาย ไป ช่วยแล้ว เอ้า เฮ้ย โดนป้อมยิงตาย โถ่เอ้ย จบแล้วอภินิหาร 18-0 เราไม่ต้อง play safe อีกต่อไป วิฟอปิ้ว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  อะไรน่ะ เฮ้ย เฮ้ย วิรักเก็บสอง ว่าเราตายหนึ่งตัวแล้วไม่ต้อง play safe อีกต่อไป แหลมได้ โอ้ ได้ไปเลยป้อมไม่ต้องกลัว เอ้า ไอ โอลีเดินเข้าป้อมตาย เฮ้ยผมมาช่วยแล้ว ไป นี่ จับเลยอาลี่อ่ะ เฮ้ย อะไรรักเพื่อน มันได้ จับ เฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ออกมาหน่อยออกมาหน่อย แอบในพุ่มแล้วรอดีกว่า เนี่ยอาลิ
You are on a killing spree. Double kill.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Rampage. Triple kill. You are unstoppable.
โดนไม่กี่ skill ก็ตายแล้วตัวนิ่มมากเลย มีอยู่ตรงนี้สองคน เข้าไปเลยละกัน เฮ้ย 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 วะ 15 อย่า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 15 penta ช็อตนี้มันต้องมา ว้า
You are legendary.
โคตรเท่
You have been slain.
<laughs> เย้ 15 เพตาเอ้ย15เพตา
Shut down. Ace.
มันจะหล่อเท่กว่านี้ถ้าไม่ตายอ่ะสองคนนี้จะโดนยาโอะฆ่าหรือไม่ตามมาแล้วตามมาติดๆอ่ะ
Ally slain.
ยืนนิ่งกด Exhaust ด้วย
Enemy double kill.
มา ตัวเต็ง
Enemy killing spree.
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Enemy slain.
อ้าว
Shut down.
ไม่ต้องไม่ต้องคือผมไม่ได้
Top turret is under attack.
โนเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บสองคนนั้นข้างหลัง สามดิ เฮ้ยยืนนิ่งให้
Enemy slain. Double kill.
เราติได้ ไงเนี่
Top turret is under attack.
ย
Triple kill.
เกินไปเกินไป
Enemy killing spree.
ไอ้สองคนนี้ชอบมาด้วยกัน
You are on a killing spree.
ผมด้วย triple kill
Double kill. Rampage.
นี่ไงเฮ้ย
You are unstoppable. Enemy rampage.
ตายอะโอ
Shut down.
ไม่ถึง มานี่ดี หยุดหยุดหยุด ไม่อยากใช้นะแฟดอะ เฮ้ย อ้า
Enemy is unstoppable.
ย
Shut down.
สตาร์ทคิว <laughs> กล้าได้ยังไง หน้าป้อมเลย ไม่โดน เฮ้ย ตี
Top turret
อย่า
under attack. Slain. You have slain an enemy.
อย่าโหมันรอดอ่ะ นี่
Top turret is under attack.
ห้าม ไป อยู่แค่นี้ พอ
Bottom turret is under attack. Turret lost. Slain.
สบายสบาย อีวี่อยู่นู่นเนี่ย
Your team has slain Baron Nashor. Rampage.
ไอ้
Double kill.
เฮ้ย
Unstoppable.
ตีเดียวตายเลย
You are unstoppable.
แค่ออโต้นะเมื่อกี้
Double kill. You are dominating.
อีวี่อีวี่มานี่เลย
Enemy turret destroyed.
หนีไปไหน
Triple kill. You are godlike.
ยา
Ace.
มิดโฟ อย่าพึ่งอยากได้50 คิวมิดโฟ มิดโฟทำอะไรอะ
Dominating.
จบเลยมิดโฟไปทำไม ฮ่าขาดอีก9 คิว
Victory!
GGWP ค่ะ ไม่เป็นไร มันก็ยากอยู่นะ เขาไม่เล่นแล้วอ่ะ กดไลค์ให้เพื่อนๆหน่อย โอเค 41 kill ให้เพื่อนได้คนละ1 kill ออบิทฟอร์17 ดู damage ครับ damage 70,000 โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ Wild Rift คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน